และขั้นตอนในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นั้นก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด เพียงเจ้าของรถนำรถเข้าสู่สถานีสลับแบตเตอรี่ จากนั้นกระบวนการสลับแบตนั้นจะถูกจัดการโดยระบบอัตโนมัติเองจนสิ้นสุดการทำงาน ซึ่งระบบดังกล่าวนั้นจะใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น ซึ่งหากว่ากันตามจริง ความเร็วระดับนี้เรียกได้ว่าเร็วกว่าการเติมน้ำมันในปัจจุบันด้วยซ้ำ และเร็วกว่าการชาร์จไฟจากสถานีชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge ที่จะใช้ระยะเวลาเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับการชาร์จไฟให้ได้ สองร้อย กิ